โอเคครับ สวัสดีครับเรียนทุกคนนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่ หก นะครับ ยังอยู่ในเรื่องของพาราโบลานะครับ ต่อไปจะดูในสมการรูปทั่วไปของพาราโบลา ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับ ตอนตั้งแต่ อี พี สอง สอง ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ครูพยายามพาจัดรูปเป็นทั่วไปหมดแล้วนะครับ ก็นั่นก็คือทั่วไปของพาราโบลานะครับ อันนี้คือจะเป็นกรณีที่โจทย์ให้เป็นทั่วไปมาเลย แล้วถามหาจุดยอดจุดโฟกัส ไดเรกติกต่างๆนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ โอเค แล้วมาดูเลยนะครับ ฟอร์มของมันเนี่ยก็ ไม่ต้องไปจำก็ได้นะครับ สมการพาราโบลาทั่วไปเนี่ยก็คือถ้าสังเกตง่ายๆครับก็จะมีกำลังสองแค่ตัวเดียวนะครับ อย่างข้อนี้ครับมี y กำลังสองแล้วมี x กำลังหนึ่ง โอเคไหมครับ เพราะนะครับในการจะหาจุดยอดจุดโฟกัส ลาตัสเลกตัมหรือว่าไดเรกติกนะครับ เราต้องจัดรูปทั่วไปของพาราโบลาให้กลายเป็นรูปมาตรฐานก่อนนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ หลักการจัดรูปก็คือทำให้ อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็คือเหมือน ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับกำลังสองสมบูรณ์มาช่วยนะครับ โอเค วิธีการจัดครับ โดยปกติแล้วสูตรที่เราจำได้นะครับ ก็คือว่ากำลังสองอยู่ด้านซ้าย กำลังหนึ่งอยู่ด้านขวา ดังนั้นเราย้ายข้างก่อนนะครับ เอาชุดที่เป็นกำลังสองเนี่ยเก็บไว้ทางซ้าย ที่เหลือย้ายไปทางขวาให้หมดเลย อย่างข้อนี้ครับกำลังสองคือชุดของ y ดังนั้นเก็บ y ไว้นะครับ ได้ y กำลังสองลบ สอง y เอาไว้ด้านซ้าย ย้ายลบ สอง x นะครับ บวก เจ็ด ไปด้านขวาเลยนะครับ จากนั้นทำให้ y กำลังสองลบ สอง y เนี่ยอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับ ซึ่งหน้ากำลังสองเรามีแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้ากำลังสอง ตามสูตรคือครับลบสองหน้าหลังนะครับ หลังต้องหามาเติมครับ ตัวเลขที่เอามาเติมแล้วเนี่ยต้องคูณกันได้ลบ สอง y เท่าเดิม เลขที่ต้องเติมคือเลขหนึ่งนะครับ เพราะหนึ่งคูณลบ สอง y ลบ สอง y เท่าเดิมนะครับ แสดงว่าหน้าคือ y หลังคือหนึ่งนะครับ เติมให้ครบสูตรนะครับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังแล้วก็ต้องบวกหลังกำลังสองเข้าไปนะครับ ซึ่งหนึ่งกำลังสองเนี่ยมันไม่เคยมีนะครับ เราบวกเพิ่มเข้ามานะครับ บวกเข้า ถ้าจะบวกเพิ่มเข้ามาคือต้องบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการนะครับ บวกเข้าทางซ้ายต้องบวกเข้าทาง ขวาด้วยครับ สมการจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับ เรียบร้อย จากนั้นครับด้านซ้ายครับอยู่ในฟอร์มของกำลังสองสมบูรณ์แล้วนะครับ ดังนั้นยุบครับ ยุบได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้าคือ y หลังคือหนึ่งครับ ได้ y ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ด้านขวาจัดรูปนิดนึงครับ สอง x ลบเจ็ดบวกหนึ่งเป็น สอง x ลบหกนะครับ สมการมาตรฐานของพาราโบลานะครับ หน้า x กำลังหนึ่งนะครับ จะต้องเป็นสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งเสมอนะครับ ดังนั้นข้อนี้ต้องดึงสองออกมาก่อนนะครับ ดึงสองออกมานอกวงเล็บครับ จะได้สองคูณกับ x ลบสามนะครับเรียบร้อยอันนี้คือสมการ พาราโบลาในรูปมาตรฐานนะครับพอเรารูปมาตรฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถตอบคำถามได้แล้วว่ามันจุดยอดมันคืออะไรโฟกัสคืออะไรนะครับที่โจทย์จะต้องถามมานะครับงั้นเราหาเลยนะครับอันนี้ไม่ ไม่ต้องวาดกราฟเนาะนะครับ หลักการคือการจัดรูปเฉยๆนะครับแล้วก็มาหาส่วนประกอบต่างๆนะครับเดี๋ยวข้อสอบถามมาจะทำได้นะครับโอเคข้อนี้ครับ เริ่มจากการวิเคราะห์เหมือนเดิมครับข้อนี้แกนสมมาตรขนานแกน x นะครับขนาน x เพราะว่า x กำลังหนึ่งนะครับเขียนสมการคร่าวๆได้เป็น y ลบ k กำลังสอง เท่ากับ สี่ c x ลบ h นะครับอันนี้คือทวนไปด้วยนะครับเผื่อจำไม่ได้ และจะหาจุดยอดโฟกัสต่างๆเดี๋ยวเราต้องหาค่า c มาไว้ก่อนเลยนะครับ c หาจากนะครับ สี่ c ครับหน้าวงเล็บครับ สี่ c มีค่าเท่ากับ สอง แสดงว่า c มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสองนะครับ โอเคไหม จุดยอดเลยครับจุดยอด เอช เค นะครับ ถ้าโจทย์ถามก็ถามอะไรอันหนึ่งนั่นเองนะครับคราวนี้จุดยอดครับ เอช เค ก็คือ ตามฟอร์มนะครับ x ลบ y ลบแล้วนะครับ เอช เค สาม หนึ่งนะครับโอเคต่อไปโฟกัสครับข้อนี้แกนสมมาตรขนานแกน x x เปลี่ยนนะครับ แทนค่าลงไปนะครับได้ สามบวก c คือหนึ่งส่วนสองครับ k คือหนึ่งนะครับ ดังนั้นโฟกัสจะมีพิกัดเป็น สาม สอง หกเป็นเจ็ดส่วนสองนะครับแล้วก็หนึ่งโอเคนะครับ อีกสองตัวนะครับเผื่อโจทย์ถามก็คือ latus rectum นะครับเท่ากับ absolute สี่ ซี นะครับข้อนี้ สี่ ซี มีค่าเท่ากับสองครับ absolute สองก็ได้สองเท่าเดิมนะครับ และ dielectric นะครับ ข้อนี้แกนสมมาตรขนานแกน x แสดงว่าสมการต้องเป็นสมการของ x สู่ตรงข้ามกับโฟกัสนะครับ x เท่ากับ h ลบ c นะครับ h ก็คือ สามนะครับลบ c คือหนึ่งส่วนสองครับสมการ dielectric คือ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับ ห้าส่วนสองนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ จุดยอดจุดโฟกัส latus rectum แล้วก็ dielectric นะครับ โอเคนะครับหลักการประมาณนี้ครับก็คือ จัดรูปให้ถูกแค่นั้นเองนะครับเอามาอีกหนึ่งข้อครับ ข้อที่สองนะครับ x กำลังสองลบ หก x บวก สี่ y บวกหนึ่งนะครับเท่ากับศูนย์นะครับ เปลี่ยนรูปทั่วไปนี้ให้กลายเป็นรูปมาตรฐานนะครับเก็บชุดกำลังสองไว้ด้านซ้าย ย้าย กำลังหนึ่งกับค่าคงที่ไปด้านขวาให้หมดเลยนะครับทำให้ x กำลังสองลบ หก x กลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับหน้ากำลังสองมีแล้วครับลบสองหน้าหลัง หลังต้องเป็นเลข อะไรที่คูณกับลบ สอง x แล้วได้ลบ หก x เท่าเดิม หลังคือเลขสามนะครับ แสดงว่าหน้าคือ x หลังคือสามนะครับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเข้าไปนะครับ สามกำลังสองบวกเข้าทางซ้ายต้องบวกเข้าทาง ขวาด้วยนะครับ ด้านซ้ายครับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองยุบเป็น หน้าลบหลังกำลังสองนะครับได้ x ลบสามทั้งหมดกำลังสอง จัดรูปด้านขวาครับได้ลบ สี่ วาย บวกแปดนะครับ หน้า y สัมประสิทธิ์หน้า y ยังไม่ใช่หนึ่งนะครับแสดงว่าต้องดึงลบสี่ออกข้างนอก นะครับดึงลบสี่ออกครับแนวเล็บจะได้เป็น y ลบสองนะครับ ดึงลบออกมาด้วยเครื่องหมายตรงข้ามนะครับ เรียบร้อยครับได้แล้วสมการรูปมาตรฐานของ พาราโบลานะครับ จากนั้นเราก็ไปหาส่วนประกอบต่างๆของพาราโบลาได้แล้วครับเริ่มจาก จุดยอดจุดโฟกัส ลาตัสเรกตัมแล้วก็ไดเรกติกนะครับข้อนี้แกนสมมาตรขนานแกน y เพราะ y กำลังหนึ่งนะครับ ขนานแกน y เขียนสมการคร่าวๆได้เป็น x ลบ h กำลังสองเท่ากับ สี่ ซี y ลบ k นะครับ ดังนั้นจุดยอดก็คือจุดสาม สองครับ โฟกัสคือจุด อะไรเอ่ย นี่ เอช เค นะครับ โฟกัสข้อนี้ขนานแกน y สูตรจะเป็น h แล้วก็ k บวก c นะครับ แทนค่าเลยแล้วกันนะครับ h คือสาม k คือสอง บวก c อ้าวเรายังไม่ได้หา c เลยนี่นะนะครับ c ก็นี่ครับ สี่ ซี สี่ ซี มีค่าเท่ากับ ลบสี่ครับแสดงว่า c มีค่าเท่ากับลบหนึ่งโอเคนะครับ แทนค่า c ลงไปนะครับได้ลบหนึ่งดังนั้นจุดโฟกัสมีพิกัดเป็น สาม หนึ่งครับ โอเคนะ ต่อมาครับ ลาตัสเรกตัม เท่ากับ absolute ซี ซี สี่ ซี มีค่าเท่ากับลบสี่ absolute ลบสี่ก็ได้สี่นะคะ ต่อไป directrix ครับข้อนี้ directrix เนี่ยเป็น แกนสมมาตรขนานแกน y นะครับ directrix ต้องเป็นสมการของ y นะครับ สูตรตรงข้ามกับโฟกัสโฟกัสเป็น k บวก c directrix ก็เป็น k ลบ c นะครับ k คือสอง c คือลบหนึ่ง ลบกันนะครับสองลบลบหนึ่ง ได้สองบวกหนึ่งได้สามนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตอบคำถามได้และเราเอาสามารถสามารถนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปวาดกราฟเองได้โอเคนะครับ อ่าแล้วมาต่อครับข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับจงหาสมการทั่วไปของพาราโบลาอันนี้คือไม่ไม่จำเป็นแล้วเพราะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ครูตอบพาตอบสองอย่างอยู่แล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หาเลยครับข้อนี้ให้อะไรมาบ้างครับ โจทย์ให้จุดยอดมาแล้วก็ให้ไดเรกติกมานะครับ จุดยอด เอช เค ให้มาแล้วง่ายเลยนะครับ เพราะนั้นวิเคราะห์ครับ ไดเรกติกเป็นสมการของ x แสดงว่าข้อนี้แกนสมมาตรขนานแกนอะไรครับ ขนานแกน x นั่นเองครับ สมการก็จะเป็น y ลบ k กำลังสองเท่ากับ สี่ ซี x ลบ h นะครับ ขนาด x x กำลังหนึ่ง นะครับ เอช เค จดให้มาแล้วเราขาดแค่ค่า c นะครับค่า c เนี่ยเราต้องหามาจาก ไดเรกติก นะครับ ไดเรกติก จดบอกมา x บวกแปดเท่ากับศูนย์เรามาจัดรูปนิดนึงนะครับ ย้ายแปดไปครับได้ x เท่ากับลบแปดเนี่ยได้ ไดเรกติก มาแล้วนะครับ สูตร ไดเรกติก ครับข้อนี้แกนสมมาตรขนานแกน x สูตรคือ x เท่ากับ h ลบ c นะครับ x เท่ากับ h ลบ c นะครับซึ่งค่า x ก็คือลบแปดนะครับแทนลงไปได้ลบแปดเท่ากับ h h โจทย์มาแล้วเหมือนกัน h ก็คือหนึ่งครับ หนึ่งลบ c แสดงว่า c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเก้านะครับ เอช เค ซี รู้ครบแล้วครับแทนค่าลงไปตอบได้เลยนะครับ y ลบ k k เป็นสี่นะครับ ได้ y ลบสี่กำลังสองเท่ากับ สี่ ซี เก้า สี่ สามสิบหก x ลบ h ครับ x ลบหนึ่งได้แล้วครับ สมการพาราโบลาในรูปมาตรฐานครับ รูปทั่วไปกระจาย y ลบสี่เลยนะครับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับเท่ากับกระจายสามสิบหกเข้าไปในวงเล็บด้วยครับสมบัติการแจกแจง สามสิบหก x คูณตัวหน้าและคูณตัวหลังด้วยนะครับ ย้ายทุกอย่างมาอยู่ข้างเดียวกันได้เลย ลบสามสิบหกย้ายมาบวกกับสิบหกครับเป็นบวกห้าสิบสอง เท่ากับศูนย์โอเคนะคะ เอาละเรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อยี่สิบสองครับ โจทย์ให้หาสมการพาราโบลานะครับโดยให้จุดโฟกัสมาแล้วก็ไดเรกติกมานะครับ เริ่มวิเคราะห์เหมือนเดิมครับข้อนี้ไดเรกติกคือ y เท่ากับ y บวกห้าเท่ากับศูนย์ครับเป็นสมการของ y ดังนั้นแกนสมมาตรขนานแกน y นะครับ ขนานแกน y สมการก็จะเป็น x ลบ h กำลังสองเท่ากับ สี่ ซี y ลบ k นะครับ ข้อนี้โจทย์ไม่บอก h ไม่บอก k ไม่บอก c มาต้องหาเองหมดเลยนะครับ มานั้นตั้งสมการขึ้นมาครับ สูตรโฟกัสขนานแกน y y เปลี่ยนนะครับ ได้โฟกัสคือ h แล้วก็ k บวก c ส่วนไดเรกติกนะครับ จัดรูปนิดนึงครับ ได้ y เท่ากับลบห้า และสูตรของเขาก็คือ y เท่ากับ k ลบ c นะครับ ตอนนี้เรารู้ค่า h แล้วนะครับ เพราะขนาดแกน y y เปลี่ยน h คงที่นะครับ ได้ h มีค่าเท่ากับ สาม แน่ๆนะครับ ต่อมาครับนำ k กับ c เนี่ยมาตั้งสมการซะนะครับ k บวก c มีค่าเท่ากับสองครับ สมการที่หนึ่งนะครับ k บวก c เท่ากับสอง และ k ลบ c เท่ากับลบห้าครับ เป็นสมการที่สองนะครับ นำสองสมการนี้บวกกันได้เลยนะครับ k บวก k ได้ สอง เค c บวกลบ c หายนะครับ สองบวกลบห้าเป็นลบสามครับ แสดงว่า k มีค่าเท่ากับลบสามส่วนสองนะครับ จากนั้นครับนำค่า k แทนลงในสมการที่หนึ่ง ความจริงจะแทนในหนึ่งหรือสองก็ได้นะครับ แทนในหนึ่งได้เป็นลบสามส่วนสองบวก c เท่ากับสองครับ แสดงว่า c มีค่าเท่ากับสองย้ายไปบวกนะครับ สอง สอง สี่บวกสามเป็นเจ็ดส่วนสองนะครับ เรียบร้อยครับ h k c ครบแล้วนะครับ แทนลงค่าในสมการได้เลยนะครับ y ขออภัย x ลบ h ครับ ได้ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองนะครับ สี่ c c คือเจ็ดส่วนสองนะครับ ตัดสองนิดนึงครับ สอง สอง สี่ สองคูณเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสี่ครับ สอง เจ็ด สิบสี่นะครับ y ลบ k ครับ ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับ แล้วก็สามส่วนสองนะครับ อันนี้คือสมการพาราโบลาในรูปมาตรฐานนะครับ รูปทั่วไปอ่ากระจายเลยครับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวก หลังกำลังสอง สิบสี่เข้าคูณเลยครับ ได้ สิบสี่ y บวกกับ สิบสี่ ตัดสองเหลือเจ็ด เจ็ด สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ย้ายทุกอย่างมาอยู่ข้างเดียวกันได้ x กำลังสองลบ หก x ลบ สิบสี่ y ลบ สิบสอง นะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ เรียบร้อยครับ อี พี ที่ หก นะครับ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนทำแบบฝึกหัด สองจุดหก ได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ